Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว จงยำเกรงพระเจ้า สุภาษิตบทที่ 1 ข้อที่ 28 ถึง 29 แล้วพวกเขาจะร้องเรียกข้า แต่ข้าจะไม่ตอบ พวกเขาจะแสวงหาข้า แต่จะไม่พบข้า เพราะว่าพวกเขาเกลียดความรู้ และไม่เลือกเอาความยำเกรงพระยาเวห์ กษัตริย์ซาโลมอนทำให้เขาได้เห็นสัจจะความจริง ทั้งของคนที่ยำเกรงพระเจ้า และคนที่ไม่ยำเกรงพระองค์ ซาโลมอนจึงไม่ต้องการให้คนรุ่นหลังผิดพลาด ทุกข์ใจ และตรอมตรม เพราะขาดสติปัญญา เขาพบว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญาที่แท้จริง คนที่มีปัญญาแท้คือคนที่ยำเกรงพระเจ้า เราจะพบสติปัญญาในคนที่ยำเกรงพระเจ้า สติปัญญาแท้ไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง แต่อยู่ในพระเจ้า เพราะความยำเกรงพระเจ้าสำแดงออกโดยความเชื่อและการเชื่อฟัง รับรู้ และยอมรับว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุด ทำทุกสิ่งเพื่อการยกย่องพระเจ้า ไม่ใช่เพื่อตนเอง ดำเนินชีวิตด้วยความจริงใจ ไม่ใช่หน้าไหว้หลังหลอก เกรงกลัวพระเจ้า รักความจริงมากกว่ารักพวกพ้อง พูดต่อหน้าไม่นินทาลับหลัง ยืนบนความถูกต้อง ไม่เล่นพรรคเล่นพวก ยินยอมทำตามพระเจ้ามากกว่าตามใจตนเอง ชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าเช่นนี้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย ไม่ขาดพระพร และการช่วยกู้จากพระเจ้า วันนี้เราดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้ามากกว่าเกรงกลัวมนุษย์หรือไม่ หรือเกรงกลัวมนุษย์ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่จงเกรงกลัวพระเจ้าที่ให้ชีวิตและสามารถพิพากษาเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ